สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ สิบ ธันวาคมนะคะ ของทุกปีเนี่ยก็ตรงกับวันรัฐธรรมนูญ วันนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมพูดคุยนะคะ กันถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของวันรัฐธรรมนูญกันค่ะโดยวันรัฐธรรมนูญนี้นะคะจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับแรก อันเป็นฉบับถาวร แล้วก็เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ เป็นเครื่องหมายนะคะที่กำหนดถึงระเบียบแบบแผนของสังคม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ การปกครองของชาติไทย เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งเป็นระบอบการปกครองที่ใช้กันมาเป็นเวลา เจ็ดร้อย ปีเศษ มาเป็นระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ สาเหตุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด แห่งราชวงศ์จักรี ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญ เพื่อเป็นหลักในการปกครองของประเทศให้แก่ประชาชนชาวไทย หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกผลอันนี้ก็ได้กระทบมาถึงประเทศไทยด้วยนะคะ โดยพระองค์ได้แก้ไขเศรษฐกิจโดยปลดข้าราชการออกยังความไม่พอใจในหมู่ข้าราชการ อิทธิพลจากตะวันตกเกี่ยวกับอุดมการณ์ทางการเมืองทำให้กลุ่มคนหนุ่มต้องการการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอย่างฉับพลัน รัฐบาลได้ออกกฎหมายเก็บภาษี ไม่ว่าจะเป็นภาษีโรงเรือน ภาษีที่ดินจากราษฎรจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ข้าราชการทหาร และราษฎรทั่วไป จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยการปฏิวัติเกิดขึ้น มีคณะผู้รักษาการพระนครฝ่ายทหาร ซึ่งประกอบไปด้วยพันเอกพระยาพหลพยุหเสนา พันเอกพระยาทรงสุรเดช และพันเอกพระยาฤทธิอาคเนย์เป็นผู้บริหารประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว เรียกว่าพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว ซึ่งก็มีสาระสำคัญของธรรมนูญการปกครองฉบับนี้นะคะ ได้แก่การกำหนดว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรืออำนาจอธิปไตยเป็นของราษฎรทั้งหลาย การใช้อำนาจสูงสุดก็ให้มีบุคคล คณะบุคคล ผู้ใช้อำนาจแทนราษฎรดังนี้คือ พระมหากษัตริย์ สภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมการราษฎร ศาล ลักษณะการปกครองนะคะ แม้จะเปลี่ยนระบบการปกครองมาเป็นประชาธิปไตย แต่ก็ถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศ เป็นสถาบันที่ถาวรและมีการสืบราชสมบัติต่อไปในพระราชวงศ์ การปฏิบัติราชการต่างๆ จะต้องมีกรรมการราษฎรผู้หนึ่งเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ โดยได้รับความยินยอมจากคณะกรรมการราษฎร จึงจะใช้ได้ สถาบันที่เกิดใหม่ก็คือสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีอำนาจทางนิติบัญญัติออกกฎหมายต่างๆ ซึ่งเมื่อพระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้แล้ว จะมีผลบังคับได้ เหตุนี้ค่ะในระยะแรกของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สภาผู้แทนจึงเป็นสถาบันที่มีอำนาจสูงสุดทางการเมืองส่วนการใช้อำนาจตุลาการก็ยังคงให้ศาลยุติธรรมที่มีอยู่แล้วนะคะ พิจารณาพิพากษาคดีให้เป็นไปตามกฎหมายได้ตามเดิมค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของประวัตินะคะ วันรัฐธรรมนูญ จนถึงกระทั่งวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวร ซึ่งมีหลักการต่างกับฉบับแรกในวาระสำคัญหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นได้มีการเปลี่ยนระบอบการปกครอง เป็นการปกครองแบบรัฐสภาทั้งนี้ค่ะเนื่องจากรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นประมุขไม่ต้องรับผิดชอบทางการเมือง เป็นผู้ใช้อำนาจทางคณะรัฐมนตรี ซึ่งพระมหากษัตริย์ก็ทรงแต่งตั้งให้บริการราชการแผ่นดินต่อสภาผู้แทน รัฐสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มิได้ใช้แต่เพียงอำนาจนิติบัญญัติเท่านั้นแต่มีอำนาจที่จะควบคุมคณะรัฐมนตรีในการบริหารแผ่นดินด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คณะรัฐมนตรีรวมทั้งพระมหากษัตริย์ ซึ่งประกอบการเป็นรัฐบาลก็มีอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนได้ หากเห็นว่าได้ดำเนินการไปในทางที่เป็นภัย หรือเสื่อมเสียต่อผลประโยชน์สำคัญของรัฐ ซึ่งมีผลเท่ากับการถอดถอนสมาชิกสภาที่ได้รับการเลือกตั้ง เพื่อให้ราษฎรเลือกตั้งใหม่ในส่วนที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยนะคะ ก็ได้บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ อย่างไรก็ตามค่ะ นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจนถึงปัจจุบัน รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยก็มีทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบห้า ฉบับ แต่ถ้านับเฉพาะฉบับที่สำคัญก็จะมีเพียง สิบแปด ฉบับเท่านั้นนะคะ ฉบับแรกค่ะเป็นรัฐธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ ห้า เดือน สิบสาม วัน ฉบับที่สอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สิบสาม ปี ห้า เดือน ฉบับที่สาม รัฐธรรมนูญฉบับราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมอายุการประกาศและการบังคับใช้ หนึ่ง ปี ห้า เดือน ยี่สิบแปด วัน ฉบับที่สี่ รัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมอายุการประกาศใช้ หนึ่ง ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน ฉบับที่ห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สอง ปี แปด เดือน หก วัน ฉบับที่หก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ประกาศและบังคับใช้วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รวมอายุและประกาศบังคับใช้ หก ปี เจ็ด เดือน สิบสอง วัน ฉบับที่เจ็ด ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ เก้า ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน ฉบับที่แปด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน ฉบับที่เก้า ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยสิบห้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ หนึ่ง ปี เก้า เดือน ยี่สิบสอง วัน ฉบับที่ สิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ สอง ปี ฉบับที่ สิบเอ็ด รัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประกาศและบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ หนึ่ง ปี ฉบับที่ สิบสอง ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ รวมอายุการประกาศและบังคับใช้ หนึ่ง ปี สิบสาม วัน ฉบับที่ สิบสาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ฉบับที่ สิบสี่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ฉบับที่ สิบห้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ฉบับที่ สิบหก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉบับที่ สิบเจ็ด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฉบับชั่วคราว และฉบับที่ สิบแปด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐธรรมนูญ ฉบับลงประชามติ เรามาดูกันในส่วนของรายละเอียดนะคะ ของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งเป็นรูปหล่อลอยตัวนะคะ ประกอบด้วยรูปเล่มรัฐธรรมนูญในสมุดไทย ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้า สร้างด้วยทองแดงมีความสูง สาม เมตร หนัก สี่ ตัน ตั้งบนฐานรูปทรงกลม ด้านบนโค้งกลม ลานอนุสาวรีย์ยกสูงมีบันไดโดยรอบ รอบนอกลานอนุสาวรีย์มีครีบทรงแบนอยู่สี่ทิศ ที่โคนครีบมีภาพแกะสลักลายปั้นนูน และมีรั้วเตี้ยๆกั้นโดยรอบลานอนุสาวรีย์ รั้วนี้ใช้ปืนใหญ่โบราณจำนวน เจ็ดสิบห้า กระบอก ฝังดินโผล่ท้ายกระบอกขึ้นมาเป็นเสา คล้องโซ่เชื่อมต่อกัน ครีบสี่ด้านสูงจากแท่นพื้น ยี่สิบสี่ เมตร มีรัศมียาว ยี่สิบสี่ เมตร หมายถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง พานรัฐธรรมนูญ ซึ่งตั้งอยู่บนยอดป้อมกลางตัวอนุสาวรีย์ สูง สาม เมตร หมายถึงเดือนสาม หรือเดือนมิถุนายน ขณะนั้นนับเมษายนเป็นเดือนแรกของปี ตรงกับเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยนั้น และหมายถึงอำนาจอธิปไตยทั้งสามภายใต้รัฐธรรมนูญ ได้แก่นิติบัญญัติ บริหาร และตุลาการ ปืนใหญ่จำนวน เจ็ดสิบห้า กระบอก ปากกระบอกปืนฝังลงดิน โดยรอบฐานของอนุสาวรีย์ที่มีโซ่เหล็กร้อยไว้ หมายถึงปีที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เลข เจ็ดสิบห้า เป็นเลขท้ายสองหลักของปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนโซ่ที่ร้อยไว้ด้วยกันหมายถึงความสามัคคีพร้อมเพรียงของคณะปฏิวัติ ลายปั้นนูนที่ฐานครีบทั้งสี่ เน้นถึงเรื่องราวการดำเนินงานของคณะราษฎร ตอนที่นัดหมายและแยกย้ายกันก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระขรรค์หกเล่มที่รายล้อมป้อมกลางตัวอนุสาวรีย์ หมายถึงหลักหกประการของคณะราษฎร รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ตราไว้ณวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นปีที่ หกสิบสอง ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้นำความกราบบังคมทูลว่า การปกครองของประเทศไทย ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้ดำเนินวัฒนามากว่า เจ็ดสิบห้า ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้มีการประกาศใช้ ยกเลิก และแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหลายครั้ง เพื่อให้เหมาะแก่สภาวะการของบ้านเมืองและกาลสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป และโดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้บัญญัติให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ และคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้น มีหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งฉบับสำหรับเป็นแนวทางการปกครองประเทศ โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางทุกขั้นตอน และนำความคิดเห็นเหล่านั้นมาเป็นข้อคำนึงพิเศษในการยกร่างและพิจารณาแปลบัญญัติโดยต่อเนื่อง ร่างรัฐธรรมนูญฉบับจัดทำใหม่นี้มีสาระสำคัญเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกันของประชาชนชาวไทย ในการธำรงรักษาไว้ซึ่งเอกราชและความมั่นคงของชาติ การทำนุบำรุงรักษาศาสนาทุกศาสนา ให้สถิตสถาพร การเทิดทูนพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเป็นมิ่งขวัญของชาติ การยึดถือระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นวิถีทางในการปกครองประเทศ การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ให้ประชาชนมีบทบาท และมีส่วนร่วมในการปกครอง และตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอย่างเป็นรูปธรรม การกำหนดกลไกสถาบันทางการเมือง ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายบริหาร ให้มีดุลยภาพและประสิทธิภาพตามวิถีการปกครองแบบรัฐสภา รวมทั้งให้สถาบันศาลและองค์กรอิสระสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้โดยสุจริตเที่ยงธรรม เมื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว สภาร่างรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่ให้ประชาชนทราบ และจัดให้มีการออกเสียงประชามติ เพื่อให้ความเห็นชอบแก่ร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ การออกเสียงส่งประชามติ ปรากฏผลว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงประชามติ เห็นชอบให้นำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาใช้บังคับ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติจึงนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเพื่อลงพระปรมาภิไธยให้ประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสืบไป ทรงพระราชดำริว่าสมควรพระราชทานพระบรมราชานุมัติตามมติของมหาชน จึงมีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมให้ตรารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับนี้ขึ้นไว้ให้ใช้แทนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งตราไว้ณวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตั้งแต่วันประกาศนี้เป็นต้นไป ขอปวงชนชาวไทยจงมีความสมัครสโมสรเป็นเอกฉันท์ในอันที่จะปฏิบัติตามและพิทักษ์รักษารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้เพื่อธำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยและอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยและนำมาซึ่งความผาสุกสิริสวัสดิ์พิพัฒนชัยมงคลอเนกสุภผลสกลเกียรติยศสถาพรแก่อนาประชาราษฎรทั่วสยามรัฐสีมาสมดั่งพระบรมราชปณิธานปรารถนาทุกประการเทอญผู้สนองพระบรมราชโองการมีชัยฤชุพันธ์ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติและนั่นก็คือเรื่องราวนะคะของวันรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งก็ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปีค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยาภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้ารับราชการจำนวน สี่สิบห้า อัตรา ประเภทนายทหารสัญญาบัตร สิบ อัตรา และนายทหารประทวน สามสิบห้า อัตรา โดยนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี นายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่เกิน สามสิบ ปี ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย และเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา เพศ คุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่นๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครสอบได้ทางเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่กรมกำลังพลทหาร โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด สาม สาม สอง หก เจ็ด และ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สาม เจ็ด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป